แอะ แอะ ฉันร้องเพลง ฉันร้องอีก อืม ปวดขี้อีกแล้ว หนูนี่ปวดขี้อีกแล้ว แอะ แอะ
ไม่
เสียงมันอยู่ไหนวะ I love is when you call me señorita. I wish I could come like me. I need ya every time you la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for your lightning, mommy. That's a hard for some that is with me. Before I know her name, ooh, la la la. It felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire moonlight, we dancing far as in the center, kill the sunrise. Her body felt like la la la. It felt like ooh la la la, no, oh, me, me, señorita. I wish I could pretend. I wish I need ya. But every time she ooh la la la, it's too la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me alive. Señorita, I wish I could damn hard to leave ya, but every time you ooh la la la, it's you la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya. In the hotel, you said it's funny, finish, and you said a fresh friend. My friend don't know where it is. La la la. Cause now you've been time long way for me for. Oh, when you call your lips and then it, who can you talk? Who left your kiss it belly? Don't stop. When you go to sing, senorita, I wish I could be tender. I need ya, but every touch you, la la la, it's too la la la. Oh, I should be right. Oh, you could be loving. Know me, senorita. I wish I for the do them hard to leave ya, but every touch is you la la la, it's true la la la. Oh, I should be running. Oh, You keep me coming for you. Go along and for you. And I hope you mean something to you. Call me calling and coming for you. Coming for you. Coming for you. Oh yeah. Oh yeah. I should know we come for you. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for you. ไม่ผ่าน ไม่สน ร้องอีกเพลงหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมอะไรเลย ไหวไหมเนี่ย
I'm more than just an option.
อย่าพึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง
Refuse to be forgotten.
มาจากไหนคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เอาใหม่ หนูนี่อ่ะ หนูนี่อ่ะ เห็นมันคล้ายๆกันเลยก็เลยลอง มื้อนี้เฮียนข้อยเพิ่นไปประไซบ่อย ลงทุ่งหาหอยหาเห็ดและหาปลา เพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้ฮู้มา เขียดจีนาแมงดาและกบน้อย มื้อนี้เฮียนข้อยประมาณหกโมงแลง เพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมหินหินกินตำดัง มีตำบักหุ่งหมกฮวกและกุ้งห่าง ถอนหายใจดังๆกำลังนั่งแม่ข่อยใส่เทิงอยากสิฮ้อง อยากสิให้ เพิ่นบอกข่อยให้ไปไปเอาหัวหมกฮวกให้ป้าซะก่อน เบิ่งไปฮอดเฮือนป้า เอิ้นหาป้ามากะฮอด ป้าเฮาบ่อยู่บ้าน ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว ขากลับเลยถกยางหัวแทกลงแหงหัวรถกะเลยห่าง เบิ่งแห้งฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนจะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ค่ะ ไปหน้าเลยหอยหน้าหัว ขากลับรถเสือกยางหัวแหกล่องแหงหัวแล้วกะเลยห่าง เบิ่งว่านออกฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหากหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ระยะทาง มันก็ไกลห่างคือสิฮอดเรือนเฮา หนหัวหลาย ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นลูกใช้เอาใช้เอา ถึงสิห่าง รถเฮากะห่าง จูงมาหมากะเห่า หูกะอื้อหิวกะหิวข้าว โอ้ยฮึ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 แล้วก็ฮึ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 ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยหน้าหัว ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแหกหัวรถกะเลยห่าง เบิกแห้งออกถึงฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกหำหากหัวไหลมาฮอดหำฝนตกหำเฮาเปียกฮอดหมกฮวก ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว ขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแหกหัวรถกะเลยห่าง เบิดแห้งรถหึมหึมหึมฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัวหำหอดหมกหัวแห้งหัวห่วยหำหอดนาดูห่วยป้าเล่าหูบ่หูเอาห่อหมกฮวกไปฝากป้าห่วยป้าเล่าหูบ่หูว่าเอาห่อหมกฮวกไปฝากป้า สวัสดีค่ะแค่นี้ค่ะแบตจะหมด